ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแอร์โพนงาม มื้อนี้ก็ พร้อมแต่เลิกงานพี่น้อง ผัดกะเพราหมูกรอบคือเก่า น้ำซุปพร้อมพี่น้อง มีน้ำซุปพร้อมนะ <laughs> เบิ่งซิมเบิ่ง รสชาติแซ่บคือเก่าบ่ อืม ร้านเก่านะพี่น้องแต่บ่บอกชื่อดอก เขาบ่ให้ค่าโฆษณาเขาดอก <laughs> แค่ซื้อซอยเขาทุกมื้อซื่อ มาบัดนี้พี่น้องลงมือ <coughs> ใส่กันทุกคนบาดนะ กะเพราหมูกรอบ
Wow.
เออ รสชาติเป็นจั่งใด ลองเบิ่ง คือเก่าบ่ <coughs> โอ้ย <coughs> มามามาทุกคน อืม อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้น กะเพราหมูกรอบ อืม น้ำก็นัวดี สั่งเผ็ดๆคือเก่า อร่อยจริงๆติ อืม อืม จานมาเริ่มเทิมคือเก่าพี่น้อง <laughs> สั่งพิเศษเลย จานใหญ่ น้ำซุปเขาก็หน่อยเดียว อร่อยดุติ โอ้ย โอ้ย ฝากในเด้อเพื่อนๆเนาะ ผู้เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ได้ ฝากช่องน้ำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ เข้ามากะ ไปเยี่ยมบ่ทันกับพ่อฟันวากันเด้อพี่น้องนะ ช่วงนี้งานหลายอยู่ดี ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆบ่ทันกันได้ นานแน่ก็อดทนเอาพี่น้อง บ่ค่อยจะได้ไปเยี่ยมพี่น้องหลาย เพื่อนๆหลายคนก็หายไปนำอยู่ <laughs> ว่าบ่มีเวลาไปเยี่ยมเพิ่น <coughs> เวลางานหลายๆพี่น้องบ่ค่อยสิได้พักได้ผ่อนได้ อืม โอ้ย มาแต่ไทย มาแต่ไทยคลิปก็เสียงมาลกปกเปียกมาหลอน ก๋วยเตี๋ยวปอกๆพี่น้องเขามาขายแต่ว่าได้ยินเสียงปอกๆอยู่ หมู่บ้านนี่มีครบ เดี๋ยวก็รถนั่นมาขายนั่นขายนี่ เวลานอนก็บ่เป็นนอนออกพี่น้อง เดี๋ยวก็รถมาขายของเดี๋ยวก็รถมาขายนั่นขายนี่ผลไม้ อืม น้ำซุปเขาก็แซ่บอยู่ดีพี่น้อง โอ้ย เผ็ดเผ็ด อืม สั่งเองเผ็ดเอง โทษเขาบ่ได้ เจ้าของว่าสั่งบ่เผ็ดว่าซั่น อืม อืม แซ่บๆกันทุกคน อร่อยแบบนี้ อืม เป็นไรพี่น้อง สำหรับคลิปคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะพี่น้อง เพื่อนๆกันมาแล้วก็อย่าลืมมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไป ครับสวัสดีครับพี่น้องบาย แซ่บเป็นตา